เฮ้ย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  Thailand Thailand Thailand
Oh, oh, hey, hey, hi, hi.
ขอบคุณครับ
Pucha.
สวัสดีค่ะ
Hello.
ขอบคุณครับวันนังนังฟิลิปปินส์
Na.
Let's go Let's go
Hello, I'm from I'm Canadian, guys.
ตอนไหนจะไปกันเนาะ
How are you?
เฮ้ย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 
Singapore.
ไม่ได้ยัง
Guys, please
ไม่ไม่
please วันนี้ห้องเต็มเลย
เนี่ยเกมนี้โฆษณาเยอะ
จบแล้วบ่นะ
ๆไม่ก็เลยนะพอโอเค
ที่รถไปขับรถ
Hey, don't kill me. I'm a streamer.
ขับรถ
ฮัลโหลอีกสวัสดี สวัสดี
Don't kill me. I'm a streamer.
Hello, hello.
Hello?
เอ้าอะไรครับเนี่ย
What the fuck is that, my bro?
วาดหนังเด้
เนี่ย
Help.
จบไปอ่ะยังไม่ได้หนังครับ
นี่อยู่บ้านอยู่เอาเข้ามามาเลย
ครับผมเข้ามามาเหรอ
Guys,
เออ
go back to U K. Ha ha ha.
Yo, my bro. Where are you from?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Singapura, tolol.
I'm a streamer.
Woi, Singapura anjing.
Please subscribe to my YouTube channel.
Thailand, Thailand, Thailand.
Oh, hi.
Thailand, Thailand. Are you from Thailand?
Thailand. You don't des- you don't deserve a spot in the Miss Universe.
Thailand. Fuck.
Amen.
Everybody now.
ไอไอ
ฟังบ่ฮู้เรื่อง เปลี่ยนไปเลย จะได้ไปไหม
I
ว้าวว้าว
this one
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ เฮ้ยเวียดนาม ไทยแลนด์
เย้ได้ไปแล้ว
ลังเลยลังเลย
เย้ใช่สิงคโปร์
โอเคทำไมมันมี หาย เพื่อนผมหายเฮ้ย เอ้ยมากมาก
เฮ้ยสวัสดีอีก
มาก มามามา
เฮ้ยได้ปืนพก
เว้ยเว้ยเว้ย
อีกก็ได้ปืนพกว่ะ
มามามารีบ เรารีบไปทำภารกิจเรารีบไปทำภารกิจ
ปะปะปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
No.
ช่วยทำเดี๋ยวช่วยทำ
เราต้องรีบไปทำเราต้องรีบไปทำ
โอ้กระสุนปืนพก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายอยู่ไหน
อยู่หลังนายอ่ะเพื่อน
โอ้ยเพื่อนรอก่อนรอก่อน ตามมาตามมาตามมา
ทางไหนทางไหน Yes no okay thank you
แต่ลุงเข้ามานี่สิ
เฮ้ยลูกกระสุนปืนพกเอามาก่อน เอาไม่ใช่นี่หว่าไรเฟิลเหรอมีปืนไรเฟิลด้วยเหรอ
พาดูคอย เฮ้ยทำไมเสียงนายค่อยจังวะเพื่อน
ไม่รู้ดิ
Attention, there has been a depressurization of the station.
เอ้ย
All the crew, take immediate actions.
โอ้ดีมีคนแก้ เฮ้ย you you เฮ้ยไปไหนวะเอ้าหาย เอ้าไม่ใช่เหรอ เอาเพื่อนหาย กลับมาที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ย เป็นปะเนี่ย
Hey bro, what's up, man? Let's have a little talk for a while.
เฮ้ย
Okay? Hey bro, let's have a little talk.
Attention, there has been a depressurization of the station.
เอ้ย ไปไกลก่อนไกลก่อน อะไรก็ไม่รู้
All the crew, take immediate actions.
เอากูเป็นไปดีกว่า เอาเก่งกันจังวะ ทางไหนเนี่ย เว้ยงงเหลือเกิน เลยปลาทำอะไรช่วยทำ
Talk to me, dude. Talk to me. What's up? Yeah, just please, guys.
เย้ เอาง่ายเฮ้
เฮ้ยไงอีกไงอีก
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
อาโมอาโมการกระสุนนะอีกกระสุนพูดว่าไงวะ
เอ้ยมากมากมาฟังด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอีก
เอ่อมันมันไปตรงไหน
เนี่ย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 
Okay, what's up?
เฮ้ยอีกฝั่งนี้เปล่า
Again, again, okay.
อะไรนะยู
Hey, bro. The bro, bro, wait, I want to talk to you for a while, man.
ฉันจะรู้นะว่านายเป็นคนฉันตามเธอ
ว้าช่วยด้วย Help me help me
โอเคภารกิจเสร็จไปหนึ่ง
Help me help me ช่วยด้วยอีก
รู้สึกว่าถ้าจะได้ยินเสียงใครแถวนี้นะ
อีก อีก
เฮ้ย
มีคนเป็น
ไงเพื่อน
เอเลียน เอเลียน
เขาอยู่ไหน
อยู่อยู่ในห้อง
มามามาตามมาตามมา
นี่นี่เนี่ยในห้องข้างในเนี่ยมันมีคนเป็นเว้ย มันเป็นอะไรนี่แหละลืมเหมือนกันอะ
เออมาเพื่อนแยกกรุ๊ปเลือดหน่อยแยกกรุ๊ปเลือด
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้
เอ่ออันไหนวะเนี่ย
Attention, there has been a depressurization of the station. All the crew, take immediate actions.
นี่ปะวะ ไม่ใช่นี่หว่าเป็นแบบบวก โอเคถูก
โอเคเออไฮ
อีกอีก
ไฮสิงคโปร์ ฮะ มีอะไรเพื่อน
เฮ้ย คุณคุณนะเว้ย ไม่น่าใช่
ตามมาตามมาตามมา
มันมันเป็นธงมันข้างบนมันเป็นธงฟ้าอีก
ตามมานี่มาตามมาตามมาตามมา
เป็นธงฟ้าเป็นธงฟ้าข้างบน
ตามมาตามมา จะไปกล้าเหรอ จะไม่กล้าแน่นอน
ใช่แพ้เป็นอเมริกา เมื่อกี้มันเกือบเขมือบตูแล้ว ดีนะวิ่งมาทัน เอาปืนยิงไปนัดหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้โดนหรือเปล่า
ตามมาตามมา
ระวังด้วย มันเป็นผู้ชายเว้ย เป็นผู้ชายอเมริกา
ผมสีอะไรผมสีอะไร
ผมสีดำ
Yes.
คิดว่างั้นนะ ไม่ใช่แค่นี้
อุ้ยประตูปิด เฮ้ยมามานี่มานี่
อยู่ไหนเองอะ
Attention, there has been a depressurization of the station. All the crew, take immediate actions. Rescue shuttle ready for flight. Leave the station immediately.
เฮ้ย รีบหนีกันแล้ว ไม่อยู่แล้ว เอ้า ตายกันหมดเลย โอ้อุตส่าห์ได้ปืนยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
คุณรู้สึกกังวลกับการได้รับสินค้าผิดพัสดุชำรุดหรือสูญหายใช่หรือไม่ ไม่ต้องกังวล